นึกถึงโลกที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็วราวกับสายน้ำที่ทะลักในแม่น้ำสายใหญ่นี่คือความท้าทายที่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีกำลังเผชิญแต่มาดูกันว่า SanDisk จะพลิกสถานการณ์นี้อย่างไรด้วย Drive SSD ที่เร็วแบบองค์กรจริงๆ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปการรับรองมาตรฐานใหม่ จากองค์กร Open Compute Project OCP ที่ชื่อว่า OCP Inspired สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าสำหรับ SanDisk PCIe Gen 5 Drive SSD ความเร็วสูงระดับองค์กร ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเท่านั้นแต่เป็นการเปิดประตูสู่การปฏิวัติในศูนย์ข้อมูลยุค AI ที่ทุกคนควรรู้จัก SanDisk ได้ประกาศอย่างภาคภูมิใจแล้วว่า SanDisk สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน SN861 NVMe สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า SSD รุ่น PCIe สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน Gen 5 ได้รับการรับรอง OCP Inspired สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าจากองค์กร Open Compute Project OCP ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์นี้สอดคล้องกับข้อกำหนดของ Data Center NVMe SSD Specification และผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มข้น จากมูลนิธิ OCP ในหลายแง่มุมสำคัญ ได้แก่ประสิทธิภาพในการทำงานผลกระทบต่อระบบความเปิดกว้างในการใช้งานความสามารถในการขยายตัวและความยั่งยืน ในระยะยาวเอาเข้าจริงๆ OCP Inspired สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าเป็นเหมือนเครื่องหมายรับประกันที่บอกว่านี่ นะคือ Drive SSD ที่ไม่เพียงแต่เร็ว แต่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และพร้อมรองรับการเติบโตของเทคโนโลยีในอนาคตนอกจากนี้ SanDisk SN861 NVMe สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า SSD ก็พร้อมวางจำหน่ายแล้วบน OCP Marketplace ที่เว็บไซต์ https://www.opencompute.org/product-checklist/600/sandisk-dc-sn861 ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับผู้ที่สนใจโซลูชันฮาร์ดแวร์แบบเปิดกว้าง ในยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ AI และการเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning หรือ ML กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว Drive SSD ที่มีประสิทธิภาพสูง จึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของศูนย์ข้อมูล Data Center แบบ Hyperscale Cloud และระดับองค์กรเหมือนกับว่า SSD เหล่านี้คือ สมอง ที่ช่วยให้ระบบ AI ทำงานได้อย่างลื่นไหล โดยไม่ติดขัด SanDisk SN861 NVMe SSD นั้นโดดเด่น ด้วยความเร็วระดับองค์กรที่รองรับทุกขั้นตอนในวงจรข้อมูล AI AI Data Cycle ซึ่งรวมถึงการฝึกโมเดล Model Training ที่เป็นการสอนระบบ AI ให้เรียนรู้จากข้อมูลมหาศาลและการประมวลผลคำสั่ง Interface Prompting ที่ช่วยให้ผู้ใช้โต้ตอบกับ AI ได้ง่ายขึ้น และ Engine การอนุมาน Inference Engine ที่ทำนายผลลัพธ์จากข้อมูลใหม่ อย่างรวดเร็วลองนึกภาพง่ายๆว่า ถ้าไม่มี SSD ความเร็วสูงแบบนี้การฝึกโมเดล AI อาจใช้เวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์แต่ด้วย SN861 มันเร็วกว่ามากทำให้ธุรกิจสามารถนำ AI ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงเช่น การวิเคราะห์ข้อมูลทางการแพทย์ที่ช่วยวินิจฉัยโรคได้แม่นยำขึ้น หรือระบบแนะนำสินค้าในอีคอมเมิร์ซที่ปรับตัวได้ทันทีตามพฤติกรรมผู้ใช้ เคอรามอิสมาอิน เคอร์มิสมออิล ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ SanDisk ได้กล่าว ในโอกาสนี้ว่า SSD สำหรับองค์กรของเราได้รับการออกแบบมา โดยเฉพาะเพื่อตอบโจทย์ความต้องการด้านการจัดเก็บข้อมูลของลูกค้าในยุค AI อย่างแท้จริง และเขายังเสริมด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า การได้รับการรับรองจาก OCP เป็นการตอกย้ำถึงความพร้อมของ SanDisk SN861 NVMe SSD สำหรับการทำงานที่มีความสำคัญระดับองค์กร และต้องการพลังประมวลผลสูงในงานด้าน AI โดยมอบประสิทธิภาพความจุและการใช้พลังงานที่ยอดเยี่ยมในระดับแนวหน้าขององค์อุตสาหกรรม ซึ่งคำกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นว่า SanDisk ไม่เพียงแต่เน้นความเร็วแต่ยังคำนึงถึงการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อลดต้นทุนโดยรวม Total Cost of Ownership หรือ TCO และช่วยลดการปล่อยคาร์บอนในศูนย์ข้อมูล สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจสงสัยว่า SSD ตัวนี้ยอดเยี่ยมแค่ไหน SanDisk SN861 SSD มีความจุสูงสุดถึง 16 TB ซึ่งเพียงพอสำหรับการจัดการข้อมูล AI ในปริมาณมาก เช่น การเก็บข้อมูลชุดฝึกอบรมสำหรับโมเดล AI ขนาดใหญ่ ในอุตสาหกรรม เช่น วิศวกรรมยานยนต์ ที่ใช้ AI ในการพัฒนารถยนต์ไร้คนขับหรือในทางการเงินที่ใช้สำหรับการวิเคราะห์ตลาดหุ้นแบบเรียลไทม์นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับความหน่วงต่ำเป็นพิเศษ Ultra-low Latency ที่หมายถึงเวลาในการตอบสนองที่เร็วมากๆ ช่วยให้งานไม่สะดุดยกระดับประสบการณ์ผู้ใช้และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ โดยยังเห็นได้ชัดการออกแบบที่ใช้พลังงานต่ำ ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพต่อวัตต์ IOPS Watt ซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่า SSD นี้ทำงานได้กี่ครั้งต่อหน่วยพลังงานที่ใช้ทำให้ค่าไฟฟ้าลดลง และนั่นก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยการรับรอง OCP Inspired สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้านี้ครอบคลุมทั้งสองรูปแบบ Form Factor ได้แก่ U2 และ E1 S ทำให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ในศูนย์ข้อมูลหรืออุปกรณ์คลาวด์ แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดข้อถกเถียง บางคนอาจสงสัยว่า ในโลกที่ความยั่งยืน เป็นประเด็นใหญ่ SSD ความเร็วสูงแบบนี้ที่ใช้พลังงานมหาศาลจริง ๆ มีความจำเป็นหรือไม่ หรือมันเป็นการบีบให้ธุรกิจต้องอัปเกรดฮาร์ดแวร์บ่อยๆ เพื่อตามเทรนด์ ซึ่งอาจเพิ่มต้นทุนและขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้อีก เราคิดว่ามันสมเหตุสมผลสำหรับองค์กรใหญ่ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงแต่สำหรับธุรกิจ SME ที่ยังไม่ขยับเข้าสู่ AI เต็มรูปแบบมันอาจดูเกินความจำเป็นไปหน่อย แต่ก็เป็นการเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่ออนาคตคุณคิดอย่างไร มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าหรือเป็นความมุ่งหมายที่อาจนำไปสู่การใช้ทรัพยากรอย่างไม่ยั่งยืน แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกเราให้รู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวโน้มนี้ OCP หรือ Open Compute Project เป็นเครือข่ายความร่วมมือระหว่างบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ที่มุ่งพัฒนาฮาร์ดแวร์แบบเปิดกว้าง เพื่อรองรับความต้องการการประมวลผลที่เพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ โดย OCP Marketplace ก็คือตลาดออนไลน์ที่รวบรวมสินค้าจากสมาชิก OCP ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถค้นหาโซลูชันที่เหมาะสมได้ง่ายขึ้น ซัฟเฮลวี สตีลเฮลวี รองประธานฝ่ายตลาดเกิดใหม่ของ Open Compute Project ได้ให้ความเห็นว่า ประสิทธิภาพผลกระทบเชิงประสิทธิผลความเปิดกว้างการขยายขนาดและความยั่งยืนคือหลักการสำคัญที่ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้น ที่ได้รับตรา OCP Inspired สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าต้องยึดถือเพื่อสร้างระบบนิเวศแห่งนวัตกรรมที่เปิดกว้างและรองรับตลาดทั้งในปัจจุบันและอนาคต และเขายังกล่าวเสริมว่า SanDisk SN861 NVMe SSD แสดงให้เห็นถึงความโดดเด่นในทุกด้านเหล่านี้ ทั้งในแง่ของประสิทธิภาพและความพร้อมใช้งานในระดับองค์กร ซึ่งเป็นการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์นี้ ไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็นส่วนหนึ่งของอนาคตที่ยั่งยืนกว่าที่หลายคนคิด เกี่ยวกับ SanDisk SanDisk NASDAQ SNDK มุ่งมั่นที่จะนำเสนอโซลูชันแฟลชและเทคโนโลยีหน่วยความจำขั้นสูงที่ล้ำสมัย เพื่อช่วยให้ผู้คนและองค์กรบรรลุเป้าหมายในทุกช่วงเวลาทำให้ทุกคนก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ และเปิดโอกาสใหม่ๆ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าจะเป็นการบันทึกความทรงจำสำคัญในชีวิตส่วนตัวหรือการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยข้อมูลที่รวดเร็ว อย่าลืมติดตาม SanDisk ได้ทาง Instagram ที่ https://www.instagram.com/sandisk/Facebook ที่ https://www.facebook.com/sandiskstorytelling/ X ที่ https://x.com/sandisk LinkedIn ที่ http://linkedin.com/company/sandisk YouTube ที่ https://www.youtube.com/sandisk และเข้าร่วมชุมชนทีม SanDisk บน Instagram ที่ https://www.instagram.com/teamsandisk เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเคล็ดลับล่าสุดจากโลกเทคโนโลยีนี้